เจริญละ ได้ผัวทางโซเชียล ยังเรียนไม่จบ ท้องมาให้เลี้ยงอีก จะมีอะไรกันก็ไม่รู้จักป้องกัน เอาแต่ความสนุก กว่าจะหาเงินทองส่งเสียให้เรียนรู้ไหมมันยากขนาดไหน เรียนยังไม่จบม หกเลยรีอ่านมีผัวแล้ว หัวสมองมีแต่ฟองน้ำคิดไม่เป็น งานในบ้านก็ไม่เคยช่วย เอาแต่จิ้มโทรศัพท์ วันๆดูแต่โทรศัพท์จนได้ผัว แถมมีลูกมาให้เลี้ยงอีก จะบ้าตาย บอกไว้เลยนะ ไอ้ผู้ชายคนไหนมันทำให้ท้อง ต้องรับผิดชอบด้วย ไม่งั้นฉันจะฟ้อง คอยดู วิภาเสียงดังด้วยความโมโห และก็เสียใจ ที่ลูกสาวคนเดียวกำลังเรียนหนังสือ แล้วเกิดท้องขึ้นมา เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ตั้งแต่ลูกสาวที่ชื่อมิ้นอายุได้สามขวบ เพราะจับได้ว่า สามีแอบนอกใจเธอ เลยหย่ากัน สามีก็ช่วยส่งเสียงเลี้ยงดูลูกสาวบ้าง แต่ก็ไม่มากนัก ถ้ามีปัญญาทำให้มันเกิดมา ก็ต้องมีปัญญาช่วยกันเลี้ยงดูส่งเสีย นี่อะไรให้มาเดือนละห้าพัน ค่าขนมไปกินโรงเรียนยังไม่พอเลย เอาไปบำเรอเมียใหม่ลูกใหม่หมดเลยสิ ถึงได้โยนเศษเงินมาให้ฉัน รายได้ฉันก็ไม่ได้มากอะไร ทางนี้ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน จะให้ส่งให้หมดเลยหรือไง แล้วทีนี้จะกินอะไร ก็อยากนอกใจฉันเองนี่ช่วยไม่ได้ ฉันก็ยกบ้านให้ไปแล้ว ทั้งบ้านทั้งที่ดิน ฉันก็รับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าฉันทอดทิ้ง เอาอย่างนี้ ถ้ามีมากก็จะส่งให้มาก ไม่ต้องทวง ไม่ต้องด่า เสียงโทรศัพท์ของอีกฝ่ายเงียบไป ฮัลโหล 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 วางหูไปแล้ว ไอ้ผัวเฮงซวย วิภามักอารมณ์เสียทุกครั้งที่โทรศัพท์คุยกับพ่อของมิ้น พ่อของมิ้นทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง รายได้น้อยเพราะความรู้ต่ำ เมื่อหย่ากับวิภาแล้วก็ไปอยู่บ้านภรรยาใหม่ มีลูกชายหนึ่งคน ส่วนมิ้น เมื่อพ่อกับแม่เลิกกันตอนอายุสามขวบ เธอก็อยู่กับแม่สองต่อสองตามลำพัง วิภาทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง แถวแถวชานเมือง รายได้ไม่มากนัก แต่ก็พออยู่ได้ เพราะไม่ต้องเช่าบ้านอยู่ สามียกบ้านให้ เป็นบ้านก่ออิฐถือปูนชั้นเดียว เนื้อที่ห้าสิบตารางวา ให้โดยโอนเป็นชื่อของลูก แทนความรับผิดชอบที่นอกใจวิภา แล้วก็หย่ากัน วิภาอายุยังไม่มาก แต่เธอก็ไม่มีสามีใหม่ จนมิ้นอายุสิบเจ็ด เรียนอยู่ม ห้า โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวชานกรุงเทพ อยู่ไม่ไกลบ้านนัก นั่งรถเมล์ครึ่งชั่วโมงก็ถึง มิ้นในไอจีนะ มีคนหนึ่งนะกินมากเลยอ่ะ ดูสิ เพื่อนของเธอชี้ชวนให้ดูรูปในไอจี โอ้ยหล่อจัง ขาวตี๋ สเปคฉันเลย ขอแอดหน่อยนะ และมิ้นก็เล่นไอจี ได้เป็นเพื่อนกับหนุ่มน้อยคนนั้น ชื่ออะไรอะ ป๊อป เธอล่ะ มิ้น ทั้งสองคุยกันผ่านไอจี หนุ่มน้อยรูปงามคนนั้นชื่อป๊อป เรียนอยู่โรงเรียนดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ไม่ห่างจากโรงเรียนของมิ้นมากนัก ทั้งสองทำความรู้จักกัน คุยกันทั้งวันถ้ามีโอกาส ตั้งใจเรียนหน่อยนะจ๊ะมิ้น โทรศัพท์หยุดเล่นก่อน ไว้เลิกเรียนเมื่อไหร่ จะเล่นจนเครื่องพังก็ไม่มีใครเขาว่า เวลานี้คือเวลาเรียน เข้าใจนะจ๊ะ ครูพูดภาษาไทย มิ้นและเพื่อนๆจะโดนครูดุประจำ มิ้นกับป๊อปคุยกันไปถึงไหนแล้วล่ะ ดูเขาน่าจะชอบตัวเองนะ ก็คุยอยู่ แต่ถ้าทางจะมีคนมาชอบเยอะเลยอะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยล่ะ แหมแหมแหมอิดอ่ะ แต่เขาชอบเธอแน่ๆเลย เห็นคุยกันในเฟซในไอจี ดูเขาสนใจเธอมากเลยนะ ความที่มิ้นเป็นเด็กสาวหน้าตาดี แต่งตัวสะอาดสะอ้าน เธอเป็นหญิงสาวที่จมูกโด่ง ตาโต ผิวขาว รูปร่างไม่สูงมาก และก็ไม่เตี้ย ดูมีเสน่ห์ ผู้ชายมาชอบเธอหลายคน เธอก็โปรยเสน่ห์ไปทั่ว เธอดูเป็นเด็กสาวที่หน้าตาดีที่สุดในห้อง หน้าตาดีติดแม่ รูปร่างหน้าตาคล้ายแม่มากๆ ส่วนพ่อของเธอก็เป็นหนุ่มหน้าตาดีมาก เหมือนพระเอกละคร ฉันส่งเสียแกให้ไปเรียนนะมิ้น ไม่ได้ให้ไปนั่งเล่นโทรศัพท์ ให้ไปเรียนนะ ไม่ได้ให้ไปนั่งหาความบันเทิง เรียนยังไงถึงได้เกรดเฉลี่ยแย่ขนาดนี้ โธ่แม่ก็มันเรียนยากนะ คนอื่นเกรดเขาแย่กว่าหนูอีก เหรอ และทำไมไม่แหกตาดูคนอื่นที่เขาเรียนเก่งๆตั้งใจเรียนบ้างล่ะ ของดีๆสิ่งดีๆน่ะ หัดเอาเข้ามาหาตัวเองบ้าง อนาคตจะได้มีแต่สิ่งดีๆกับคนอื่นเขาบ้าง แม่จะบ่นหนูไปถึงไหนก็แม่อยากสนุกกับพ่อถึงได้เกิดหนูมาแม่ก็ต้องรับผิดชอบ แม่จะมาบ่นให้หนูฟังก็ไม่ถูกนะเพราะหนูไม่ได้อยากเกิดมาแบบนี้หนูก็อยากเกิดมาบนกองเงินกองทอง มีชีวิตที่ดีมาตั้งแต่เกิด อ๋อเหรอ ไปเอาความคิดปรีพวกนี้มาจากไหนคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเขารักกันเขาอยากมีลูกมาช่วยเติมเต็มชีวิต พ่อแม่รักลูกทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนเมื่อมีลูกแล้วก็มีความหวังที่จะให้ลูกเจริญก้าวหน้าถึงได้ยอมส่งเสียให้เรียนหนังสือ จะได้มีอนาคตที่ดี ถ้าพ่อแม่อยากสนุกก็คงจะป้องกันและไม่ให้มีลูก ถ้ามีลูกแล้วมานั่งเถียงพ่อแม่แบบนี้ทำนิสัยแบบนี้พูดจาเหมือนไม่มีสมองแบบนี้คงไม่ปล่อยให้เกิดมาหรอก หนูไม่เชื่อหรอกว่าแม่คิดแบบนั้น พ่อแม่ก็กลัวตอนแก่ไม่มีใครเลี้ยงดูสิถึงได้อยากมีลูกไว้คอยให้ดูแลตอนแก่ โอ้ยมีนพ่อแม่สมัยนี้นะเขาไม่ได้หวังให้ลูกมาเลี้ยงดูหรอกไม่ต้องมากตัญญูหรอกแค่ให้เอาตัวรอดไม่มาแบมือขอพ่อขอแม่ก็พอแล้วอย่า เพราะพวกเธอโดนล้างสมองหมด และพ่อแม่เดี๋ยวนี้เขารับรู้ได้ เขาไม่ได้กินหญ้าขาดสารอาหารนะมีน แม่กับลูกเถียงกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนจนผู้เป็นแม่อ่อนใจในความคิด ฉันโตมาจนอายุสี่สิบกว่าก็เพิ่งเจอแบบนี้แหละเด็กสมัยนี้มันเป็นยังไงนะ เอาแต่ความสบายคนอื่นจะเหนื่อยจะเหน็ดแค่ไหนกูไม่รู้ เอาแต่ตัวกูเป็นที่ตั้ง เฮ้อ อนาคตของชาติคงจะเจริญดอก แม่คนล้าสมัยหัวโบราณ เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยนั่งอยู่กับที่ก็ใช้โทรศัพท์หาเงินได้แล้วแม่ เหรอไหนล่ะที่นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนไหนล่ะเงิน เอามาให้ดูให้เห็นหน่อยสิได้กี่บาทแล้วล่ะ เห็นขอเงินเติมเน็ตอยู่นั่นแหละ ถ้าหาเงินได้มาช่วยแม่แม่จะไม่ว่าเลยสักคำ อย่าดีแต่พูด ลองทำมาให้เห็นบ้างสิ หารายได้จากโทรศัพท์น่ะ เอาให้ได้แบบที่คุยก่อนแล้วค่อยมาปากดี วิภากับมิ้นทุ่มเถียงกันทุกวันไม่เคยขาด วิภาเหนื่อยกลับมาจากงานก็ต้องมาทำงานบ้านสารพัด ไหนจะทำกับข้าวล้างจานถูบ้าน งานเหล่านี้ มิ้นไม่เคยที่จะหยิบจับหรือช่วยแม่เลย วิภาได้แต่บ่นพร่ำสอน แต่มิ้นก็ไม่เคยสนใจที่จะทำ กลับมาจากโรงเรียนก็เข้าห้องเล่นโทรศัพท์ การบ้านการเรียนก็ไม่เคยสนใจใยดีใช้เงินก็เก่ง แม่วันเสาร์เพื่อนนัดไปเที่ยวหนูขอตังค์แม่หน่อยนะ จะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆบ้างที่มีอยู่ก็เก่าล้าสมัยไปตั้งนานแล้วจะเอาเท่าไหร่ล่ะ แม่ถาม ตัววิภาเองก็รู้ว่า ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้มิ้นเลยมานานแล้ว พันหนึ่งแม่ อืมห้าร้อยได้ไหม เงินเดือนยังไม่ออกเลย เดี๋ยวไม่มีซื้อกับข้าวกินนะมิ้น แหมแม่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้มีห้าร้อยจะซื้ออะไรได้ ก็แม่มีเท่านี้ ถ้าอยากได้ก็โทรไปหาพ่อเขา ขอเขาสักห้าร้อยแม่ให้ห้าร้อยโอเคไหม ลองดูก็ได้ มิ้นตอบแล้วก็หยิบโทรศัพท์หาพ่อ ได้สิลูก ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ แต่อย่าขอพ่อบ่อยนะ น้องก็กำลังจะเข้ามหนึ่งเทอมหน้าแล้ว ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ ค่าเทอมอีกหลายอย่าง เงินเดือนพ่อทั้งเดือนเลยอะลูก บอกเบอร์บัญชีมา เดี๋ยวพ่อโอนให้ พอถึงวันเสาร์ มิ้นกับเพื่อนๆก็ออกไปเที่ยวกัน มิ้นมิ้นนั่นป๊อปนี่นา เร็วๆเข้าไปหากันเร็ว ป๊อปป๊อป ชายหนุ่มวัยรุ่นหันมาตามเสียงเรียก เขาเป็นหนุ่มน้อยวัยรุ่น หน้าตี๋ขาว ตัวสูงผิวพรรณดี ใบหน้าหล่อเหลา ตามแบบฉบับพระเอกเกาหลี เป็นที่ต้องตาต้องใจของสาวๆ เอ้ามิ้นมาเที่ยวเหรอ กำลังคิดถึงอยู่พอดี ได้เจอตัวเป็นๆและ แหมป๊อปเนี่ยพูดตรงไปเปล่า ทั้งคู่ต่างก็เดินไปเที่ยวกับเพื่อนๆสาวของมิ้นอีกสองคน ป๊อปมาคนเดียวเหรอ ใช่ เพื่อนๆเขาไม่ยอมมาด้วย เลยมาคนเดียว บังเอิญจังเลยมาเจอมิ้นที่นี่ ทั้งหมดก็ไปเที่ยวหาซื้อเสื้อผ้ากัน จนถึงตอนเย็นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน มิ้น เดี๋ยววันจันทร์โรงเรียนเลิกแล้ว ป๊อปไปหานะ ได้ได้ ว่าแต่มันจะเย็นไหมอะ เดี๋ยวกลับถึงบ้านค่ำ แม่มิ้นด่าตายเลย ไม่ค่ำหรอก ไปเดินเล่นในสวนกันสักพักก็กลับ โอเคปะ โอเค แล้วเจอกัน ทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ถึงวันนัด ป๊อปก็มาดักรออยู่หน้าโรงเรียน หวัดดีป๊อป เราจะไปที่ไหนกันดีอะ สวนสาธารณะใกล้ๆนี่แหละ ไปนั่งคุยกัน โอเค ไป ทั้งคู่ก็เดินไปที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ๆ มีบึงน้ำเป็นที่พักผ่อนอันร่มรื่น ทั้งคู่นั่งคุยกัน ตามประสาวัยรุ่น ยุคนี้เป็นยุคโซเชียล สื่อต่างๆมีให้ดูสารพัด ทั้งด้านดี ด้านไม่ดี เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายสมัยนี้ก็เสพสื่อต่างๆ วัยวุฒิทำให้แยกแยะของดีกับของไม่ดีไม่ค่อยออก สื่อลามกอนาจารมีให้ดูมากมาย แค่ปลายนิ้วสัมผัส ทั้งคู่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างต้องการอะไร ก็นั่งคุยกันแล้ว ก็จับมือถือแขนซบไหล่กัน เราคบกันแล้วใช่ไหมมิ้น แหม ถึงขนาดนี้แล้วยังต้องให้บอกอีกเหรอ ถามเพื่อความแน่ใจ ป๊อปล่ะ คบใครคนอื่นอีกไหม ไม่มี คบมิ้นคนเดียวนี่แหละ ไม่เชื่อหรอก หน้าตาแบบป๊อป ใครๆก็อยากจะได้ มันก็จริง คนมาจีบเยอะแยะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ป๊อปเฉยๆ ส่วนกับมิ้นน่ะ ป๊อปเห็นในไอจี ป๊อปก็ชอบเลยล่ะ ปากหวาน ถ้าคบกับมิ้นแล้ว เผื่อใครมาจีบอีกล่ะ ป๊อปจะทำยังไง ก็เฉยๆ ไม่เล่นด้วยหรอก ป๊อปมีมิ้นคนเดียวก็พอ จริงอ่ะ จริงสิ ไม่โกหกหรอก ทั้งคู่ก็นั่งคุยกันสักพักหนึ่ง และต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พรุ่งนี้ป๊อปมาใหม่นะ โอเค ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เป็นไปได้ด้วยดี ทำไมกลับบ้านไม่ตรงเวลาเลยอะมิ้นพักนี้ วิภาถามลูกสาว ก็ ก็การบ้านมันเยอะอะแม่ ก็เลยทำกับเพื่อนๆ เลยเย็นหน่อย ใกล้จะสอบแล้ว แน่นะ อย่าให้รู้ไปทะเลถลายที่ไหนล่ะ มิ้นไม่ตอบว่าอะไร เดินทำเป็นทองไม่รู้ร้อน เข้าห้องแล้วก็ปิดประตูเงียบ จนถึงเวลากินข้าวถึงได้ลงมา มิ้นคุยกับป๊อปทางโทรศัพท์ตลอดเวลา วันเสาร์หน้า บ้านป๊อปไม่มีใครอยู่ พ่อกับแม่แล้วก็น้องไปต่างจังหวัด มิ้นมาเที่ยวบ้านป๊อปนะ จะดีเหรอ ดีสิ มาเที่ยวบ้านป๊อป ป๊อปออดอ้อน อืม ได้ แล้วก็นัดแนะ โดยป๊อปบอกว่าจะมารับตามที่นัดหมายกัน จะบอกแม่ยังไงดีนะ อืม เออ คิดออกแล้ว บอกว่าไปบ้านเพื่อนดีกว่า งานวันเกิด มิ้นก็ขออนุญาตวิภาตามที่วางแผนไว้ วิภาก็อนุญาต ไม่ต้องกลับให้ดึกดื่นล่ะ เป็นลูกผู้หญิง ระวังตัวไว้บ้าง ถึงวันนัดป๊อปก็มารับมิ้นตามที่นัดกันไว้ แล้วก็พาไปที่บ้าน บ้านของป๊อปใหญ่โต เนื้อที่กว้างขวาง ตัวบ้านดูหรูหรา ภายในบ้านก็ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ข้าวของที่มีราคาแพง โห บ้านป๊อปใหญ่โตจัง แล้วอยู่กันกี่คนล่ะ สี่คน พ่อแม่ ป๊อป และน้องชาย วันนี้ไปต่างจังหวัด อีกสองวันถึงจะกลับ แล้วป๊อปทำไมไม่ไปด้วยล่ะ ถ้าไปแล้วจะได้นัดเจอกับมิ้นเหรอ มิ้นทำหน้าดีใจยิ้มแย้ม แหมป๊อปอะ ไปเที่ยวห้องป๊อปกันไหม มิ้นไม่ตอบ เพราะรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น อารมณ์แห่งหนุ่มสาววัยเจริญพันธุ์ก็คุกรุ่นขึ้นมา เมื่อเข้าไปในห้อง ทั้งสองก็ถึงเวลาตามใจปรารถนา โดยไม่มีความคิดยับยั้งชั่งใจ ป๊อบกับมิ้นนัดเจอกันอีกหลายครั้ง แล้วก็มีอะไรกับมิ้นโดยไม่มีการป้องกัน หลังจากสองเดือนผ่านไป มิ้น มิ้น สายแล้วทำไมยังไม่ลงมาอีก วิภาตะโกนเรียกเพราะเห็นผิดปกติ ถึงจะเป็นช่วงปิดเทอมที่ลูกสาวจะนอนตื่นสาย เพราะเวลากลางคืนก็จะเล่นโทรศัพท์จนดึกดื่น วิภาเรียกอยู่ตั้งนาน มิ้นก็ไม่ยอมมา เธอจึงเข้าไปดูแล้วก็เปิดประตูเข้าไป มิ้น มิ้น แม่เรียกตั้งนานทำไมไม่ขานเลย หนูเป็นอะไรไม่รู้ เวียนหัวคลื่นไส้อะแม่ ไม่สบายหรือ เอ๊ะ เป็นอะไร ไปหาหมอดีกว่า หมอก็อยู่ใกล้ๆนี่ ไป วิภาก็ประคองลูกสาวพาไปหาหมอคลินิกใกล้ๆบ้าน หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียด คุณหมอก็บอกกับวิภาว่า เออ ลูกสาว คุณวิภาตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้วครับ อะไรนะคะ ลูกสาวที่ฉันยังเรียนหนังสืออยู่เลย จะมีลูกได้ยังไงคะ อืม คุณหมอตรวจละเอียดแล้วหรือคะ ครับ หมอตรวจอย่างละเอียดแล้วครับ ไม่ผิดพลาดแน่นอนครับ วิภาได้ยินดังนั้น เข่าแทบทรุด หลังจากตั้งสติอยู่ภาคหนึ่ง ก็จ่ายค่าตรวจรักษา ไปกลับบ้านมิ้น เรามีเรื่องต้องคุยกัน หลังจากเปิดประตูบ้าน แกตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ แกท้องกับใคร วิภาพูดแล้วก็ตีมิ้นไปด้วย นี่แน่นางลูกไม่รักดี เรียนยังไม่ทันจะจบ ไปนอนกับผู้ชายจนท้อง ฉันเลี้ยงแกมาอย่างดี ทำไมทำแบบนี้ หนูเจ็บนะแม่ ฉันตีให้เจ็บ จะได้จำไว้ ฉันอยากฆ่าแกด้วยซ้ำไป แม่แม่จะตีให้ฉันตายเลยหรือแม่อย่า วิภาร้องไห้แล้วก็นั่งลงด้วยความเหนื่อย มิ้นรีบวิ่งหนีเข้าห้องแล้วก็ร้องไห้เพราะไม่รู้จะทำยังไง วิภารีบโทรหาพ่อของมิ้นในทันที มาที่นี่ด่วนเลย ลูกสาวแกท้อง ฮะ ว่าอะไรนะ เออเออฉันฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ สักพักพ่อของมิ้นก็มาถึงที่บ้าน เธอเลี้ยงลูกภาษาอะไร ถึงได้ท้องยังไม่ทันจะเรียนจบเลย อ้าว แล้วแกเป็นพ่อภาษาอะไร ถึงได้ปล่อยฉันให้เลี้ยงลูกคนเดียว อย่ามาโทษกันนะ หลงเมียใหม่จนลืมลูกลืมเมียแล้วอย่ามาโทษฉันอีก ทั้งสองทุ่มเถียงกันจนเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็เข้าไปในห้องของมิ้น บอกมาใครเป็นพ่อของเด็กบอกมาเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะไปเอาเรื่องกับมัน มิ้นได้แต่ร้องไห้เพราะกลัวพ่อกับแม่ จะบอกไม่บอกอีเด็กใจแตก ทำพ่อแม่ขายขี้หน้า อายุแค่นี้มีอะไรกับผู้ชายจนท้อง พ่อก็เข้าไปกระชากมือลูกสาว ส่วนวิภานั้นก็ไม่ห้าม บอกมาบอกมาเดี๋ยวนี้ท้องกับใคร พ่อแม่คาดคั้นจนมิ้นรับสารภาพว่าท้องกับป๊อป แล้วก็เอาตัวขึ้นรถพาไปที่บ้านป๊อป กดกิ่งเรียก พ่อของป๊อปออกมาต้อนรับ เปิดประตูรั้ว ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรพ่อของมิ้นก็พูดขึ้นทันทีว่า ลูกสาวผมท้องกับลูกชายคุณ เรียกตัวเขามาพบเดี๋ยวนี้เลย อะไรกัน เสียงแม่ของป๊อปพูดขึ้น คุณคนนี้เขาบอกว่าลูกสาวเขาท้องกับลูกชายเรา พอเหลือบเห็นลูกชายโผล่หน้าออกมาทางประตูบ้าน ผู้เป็นพ่อก็เรียกลูกชายออกมา ป๊อป รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม เออเออรู้จักครับคุณพ่อ ชื่อชื่อมิ้นครับ เขาบอกว่าท้องกับป๊อปป๊อปจะว่ายังไง จะว่ายังไงล่ะก็ต้องรับผิดชอบอะสิ ไม่งั้นผมเอาเรื่องแน่ๆผู้เป็นพ่อของมิ้นกล่าว เอาอย่างนี้กันก็แล้วกันครับ เราเข้าไปคุยกันในบ้าน ค่อยๆคุยกันครับใจเย็นๆครับ ถ้าเป็นเรื่องจริง ผมจะให้ลูกผมรับผิดชอบ ทั้งหมดก็เข้าไปคุยกันในบ้าน ป๊อป ลูกมีอะไรกับมิ้นใช่ไหม อืมใช่ใช่ครับคุณพ่อ แต่ไม่คิดว่า จะท้อง จะมีเรื่องถึงขนาดนี้ครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ของป๊อปต่างก็อึ้งไปทั้งคู่ ลูกคุณก็รับสารภาพแล้วว่าทำลูกสาวผมท้อง ทีนี้จะรับผิดชอบยังไงครับ อืมเอาแบบนี้ก็แล้วกันครับ ผมยินดีจ่ายค่าเสียหายให้ลูกคุณ ถ้าเด็กออกมา คลอดออกมาแล้ว ผมก็จะอุปการะเลี้ยงดู เพราะยังไงก็เป็นหลานผม แต่ลูกสาวคุณ คงจะต้องพักการเรียนละมั้งครับ พักเอาไว้ก่อน รอจนคลอดเสร็จแล้วก็ค่อยกลับไปเรียนใหม่ หาเหตุผลที่ดีให้กับทางโรงเรียน แต่จะให้ผมยอมรับลูกคุณเข้ามาอยู่ในบ้าน ในสถานะลูกสะใภ้ ผมกับภรรยาคงยอมรับไม่ได้ เพราะลูกชายผมก็ยังอยู่ในวัยเรียน จะเสียอนาคตเอา อีกทั้งลูกของคุณด้วย เขายังเด็กด้วยกันทั้งคู่ ยังไม่มีหัวคิด ไม่มีความรับผิดชอบ รอให้เขาโตกว่านี้แล้ว เขาจะกลับมาอยู่ด้วยกัน หรือใช้ชีวิตด้วยกัน ผมก็จะไม่ว่าครับ คุณคิดว่าข้อเสนอเป็นยังไงครับ ทั้งพ่อและแม่ของมิ้น ก็ค่อยๆคคลายอารมณ์โกรธลง และพ่อของมิ้นก็พูดขึ้นว่า งั้นผมขอกลับไปปรึกษากับแม่เขาก่อน ได้ไหมครับ และจะรีบให้คำตอบครับ ได้ได้ครับ ส่วนเด็กในท้องคุณไม่ต้องห่วง ถ้าเลี้ยงไม่ไหว ส่งมาให้ผม เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเอง มิ้นเขาจะได้กลับไปเรียนหนังสือ หลังจากคลอดเสร็จ ไม่เป็นภาระทางคุณ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ทั้งพ่อและแม่ของมิ้นก็ปรึกษาหารือกัน และต่างก็เห็นดีตามพ่อของป๊อปพูด ก็เลยโทรศัพท์ไปบอกพ่อของป๊อป ดีนะเนี่ย ที่ฝ่ายผู้ชายเขารับผิดชอบ ไม่งั้นละงามหน้า แม่ของมิ้นกล่าวขึ้น ส่วนมิ้นเองก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร ได้แต่นั่งนิ่ง ยอมรับเสียงดุด่าของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ส่วนพ่อของป๊อป กับแม่ของป๊อป ก็เรียกมาอบรม ถ้ารักสนุกทำไมไม่ป้องกันให้ดี มีลูกตั้งแต่ยังเรียนไม่จบม หก เป็นภาระพ่อกับแม่เนี่ยเห็นไหม อย่าให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก มิฉะนั้นพ่อก็จะให้ป๊อปไปอยู่กับอาที่ต่างประเทศ ไม่เอาครับคุณพ่อ ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกครับ ผมไม่อยากไปอยู่กับคุณอา หนาวก็หนาว เงียบๆทึมๆ ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจเรียน โลกโซเชียลนะนะ มันมีทั้งคุณและโทษลูก เรายังไม่ถึงวัยที่จะมีครอบครัว งานการก็ยังไม่มีทำ การเสพโลกโซเชียลก็หัดใช้สมอง ใช้สติปัญญาคิดดู อันไหนดี อันไหนไม่ดี ทั้งพ่อและแม่ของป๊อปก็เข้มงวดกับลูกชายมากขึ้น จนเรียนจบ สอบเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้ ส่วนมิ้นเมื่อคลอดลูกออกแล้ว เธอก็ยกให้ครอบครัวของป๊อปดูแล เดือนหนึ่งก็จะไปหาลูกไปเยี่ยมลูก พร้อมพ่อกับแม่ มิ้นคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง ฝ่ายพ่อแม่ของป๊อปรักหลานสาวมาก และรับจดทะเบียนเป็นบุตร ส่วนมิ้นก็กลับไปเรียนต่อจนจบม หก แล้วก็ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย จำไว้นะมิ้น เราเคยผิดพลาดในชีวิตมาแล้ว เพราะโลกโซเชียลนี่แหละ พ่อกับแม่รักลูกนะ ตามใจทุกอย่างจนเกิดเรื่อง มิ้นมีลูก มิ้นยังรักลูก ไม่ใช่เพราะความสนุกในวัยหนุ่มสาวอย่างเดียว คนเป็นแม่น่ะ อุ้มท้องเก้าเดือนนะ มันทรมาน มันมีทั้งสุขและทุกข์ ค่ะแม่ เมื่อก่อนนี้หนูเคยผิดพลาด เพราะเห็นแก่ความสนุก หนูขอโทษแม่นะ ที่เคยว่าแม่กับพ่อทำให้หนูเกิดมาเพราะความคิดว่าเป็นเรื่องสนุกเพียงอย่างเดียว จนหนูมีลูก หนูถึงได้รู้ว่าความเป็นแม่ ความผูกพันที่มีกับลูก มันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เลย หนูขอโทษนะคะแม่ ทั้งสองแม่ลูกกอดกัน ต่อไปนี้ตั้งหน้าตั้งตาเรียนให้จบ จะได้มีงานทำดีๆ มีอนาคตที่ดี หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยด้วยกันทั้งคู่ ป๊อปก็ได้แฟนใหม่ ทำงานแล้วก็แต่งงานกัน ส่วนมิ้นก็เรียนจบ ทำงานแล้วก็แต่งงานมีครอบครัว ทั้งสองก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งพ่อแม่และป๊อปและก็มิ้นก็ไม่เคยปิดบังลูกว่าเป็นใครมาจากไหน ชีวิตทั้งคู่ต่างก็มีความสุขตลอดมา